สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เส้นทางการจดบันทึกไปกับ Aim A Journal Journey ค่ะ และวันนี้นะคะก็จะมาต่อกันที่เครื่องเขียนชุดถัดไปค่ะ เพราะว่าที่เราซื้อมาเนี่ยไม่ได้มีแค่คลิปที่แล้วแน่นอน รอบนี้เราจะมารีวิวอะไรไปดูกันค่ะ ถัดมา ที่เราซื้อก็คือตัวปั๊ม จากประสบการณ์เนี่ย การมีตัวปั๊มคือดี เพราะว่าจะได้ไม่ต้องมา วาดรูป <laughs> แล้วก็ใช้ซ้ำได้หลายครั้ง ไม่ใช่สติกเกอร์ที่ใช้แล้วหมดไปอย่างเงี้ย ซึ่งเราก็ไม่รู้หรอกนะว่าตัวปั๊มพวกนี้มันจะมีความเสื่อมอยู่ที่กี่ปี ก็ซื้อมา แล้วก็คิดว่ามันก็คงใช้ได้สักพัก เพราะว่าตัวเก่าที่ซื้อมาก็ใช้มาปีหนึ่งแล้ว ยังใช้ไม่ค่อยครบเลย แล้วก็ยังไม่เสื่อม ไอ้ตัวที่ใช้ซ้ำๆก็ยังไม่เสื่อมเนาะ ซึ่งที่เราซื้อมาเนี่ย เราซื้อจาก เซไกโด เอ้ย ไม่ใช่ อ๋อ สิ่งนี้เราซื้อมาจาก LOFT นี่ก็จะเป็น รูปออกกำลัง ซึ่งจริงๆเรามีรูปรองเท้าผ้าใบที่เป็น ตัวปั๊มรองเท้าผ้าใบอยู่ แต่ว่าก็ไม่เป็นไร อันนี้อาจจะเอาไว้แทนแบบพวกเวลาเราจะ weight training อันนั้นอาจจะแทน cardio อะไรอย่างเงี้ย เวลาเราซื้อเราคิดนะทุกคนว่าสิ่งนี้เราจะมาแทนอะไรจะใช้อะไร ดังนั้นมันก็จะได้จำกัดการซื้อมากขึ้น ไม่ให้เราซื้อพร่ำเพรื่อเนาะ แล้วก็อันนี้ก็คือเป็น meditation เนาะ อันนี้ก็คือซื้อของแบบจะ unbox ของหรือว่ามีพัสดุมาส่งอะไรเงี้ย เราแพลนไว้ว่าจะทำอย่างนั้นเนาะ แล้วก็ลองเกะ ซึ่งไม่ค่อยได้ทำหรอกหลังจากที่กลับมาทำงาน ยังไม่มีคนชวนไปลองเกะ เพราะว่าแถวนี้มันลองก็ไม่รู้เขาจะร้องเพลงอะไรกันเนาะ <laughs> เราคนชวนอยู่นะคะ ลองเกะ แล้วถัดไปก็คือ <coughs> มาร์คหน้านะคะ ก็จะได้เป็นการ track ด้วยว่าตัวเองมาร์กหน้า ถี่มากน้อยขนาดไหน ซึ่งจริงๆเรามีมาร์คเยอะมาก เราก็เลยอยากจะเอามา เอาไว้เวลาทำ time blocking ว่า เอ้ย วันนี้เราจะเป็นวันพักผ่อนที่จะต้องมาร์กหน้านะ อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยซื้อมานะคะ อันนี้คือจริงๆตอนที่ เลือกมาคือมันมีแบบ เยอะมาก มันมีประมาณแบบ 30-40 แบบอะ แล้วก็เป็นแบบอย่างเงี้ยเต็มไปหมดเลย แต่ว่าโชคดีที่เราเคยซื้อตัวปั๊มมาก่อนแล้ว แล้วก็บางอันมันก็มีตัวแทนแล้ว ซึ่งเราจะให้ดู ถ้าใครยังไม่เคยเห็นตัวปั๊มเรา อันนี้นะคะทุกคน นี่คือตัวปั๊ม <coughs> ที่เราซื้อมา ซึ่งมันก็จะมีอันนี้ที่เราซื้อมา อันนี้น่าจะได้จาก จำชื่อร้านไม่ได้อะแต่ถ้าพูดแล้วทุกคนต้องออกแน่เลย นั่นแหละมันเป็นร้านเครื่องเขียนที่ใหญ่มาก ที่คนชอบไปกันที่โตเกียว แล้วเราก็ได้สิ่งนี้มา อันนี้มันก็แบบเป็นตัวแทนของการแบบหลายๆอย่างแล้วใช่ไหม แล้วก็ตัวปั๊มอีกอันนึงที่เราได้ก็คือที่รอบที่เราก็ได้มาจากร้านเซไกโดะ แต่ รอบที่แล้ว เอ้ย รอบนี้ไปอ่ะ ไม่เห็นชั้นวางอันนี้อีกต่อไปแล้ว ซึ่งก็งงมากว่าเขาขายอยู่ไหม หรือว่ามันหมดยุคของอันนี้ไปแล้วหรอ เพราะว่าจำได้ว่าตัวปั๊มอันแรกๆอ่ะ ที่ทุกคนจะบอกว่า อันที่เป็นรูปดาวนะ รูปหัวใจที่มันดูเก่าๆอ่ะเนี่ย รูปดาว รูปหัวใจ รูปคนดูกลัวๆ แล้วก็รูปตกใจเนี่ย อันนี้คือเราซื้อตั้งแต่เราอยู่ป.4 นะทุกคน คิดดูหมึกมันยังอยู่อยู่เลยอ่ะ คือจะบอกว่าอันนี้คือของไพลอตมั้ง คือหมึกมันยังอยู่อยู่เลย คือป.4 เราไปญี่ปุ่นครั้งแรกในชีวิต แล้วเราก็ไปร้านไดโซะมั้ง แล้วก็ได้เนี่ยสิ่งนี้มา แล้วเราก็แบบ ถ้าเราจำไม่ผิดนะ เราซื้อมาจากป.4 เพราะเราจำได้ว่าเราซื้อมาพร้อมกับตัวปั๊มลายคิตตี้อะไรสักอย่าง ที่ตอนนี้ก็คือไม่ได้ใช้แล้ว เพราะไม่รู้จะเอาไปใช้ทำอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันยังใช้ได้อยู่อ่ะ สุดยอด นั่นแหละ อันนี้ก็คือตัวปั๊มที่เรามีอยู่แล้ว มันก็เลยทำให้เราอะตัดใจจากตัวปั๊มได้ระดับหนึ่ง เพราะว่าเรามีตัวแทนของทุกสิ่งอย่าง กิจกรรมทุกสิ่งอย่างที่ชีวิตเราจะทำอะ คือเราไม่ได้เป็นคนกิจกรรมเยอะเนาะ นั่นมันก็มีแค่นี้แหละ ถูกแล้ว <laughs> แล้วก็มีเพิ่มอีกนิดหน่อยก็คือแค่นี้แหละ ถูกแล้วเนาะ แล้วที่เหลือเราก็จะใช้สติกเกอร์ที่ซื้อมาเนาะ โอเค แล้วก็อันนี้ความน่ารักเป็นพิเศษ รู้สึกว่าแบบ อุ้ยมันน่ารักมาก นกกระจิบอีกแล้ว คนญี่ปุ่นเขาชอบมากเลยนะ แมวนกกระจิบกับหมาเนี่ย มีอยู่ไม่กี่ตัว ซึ่งมันน่ารักมาก ก็เอาไว้แบบเขียนให้กำลังใจใดๆอย่างเงี้ย แล้วก็ ตัวปั๊ม ครั้งที่แล้วเมื่อกี้เราแอบเปิดให้ดูแล้วเนาะ มันก็จะมีสีมา3สีที่เรามีแล้ว อันนี้ก็คือสีที่เราอยากได้เพิ่ม อันนี้เป็นสีแดงแบบ โอโรส นะคะ แล้วก็สีม่วงแบบไฮยาซินชอบมาก สีสวยมากจริงๆ มันมีแบบเนี้ย เยอะมาก แล้วก็รู้สึกว่า อยากได้หลายสีอยู่ แต่ว่า มันก็ต้องไม่ต้องซื้อเยอะเนาะ <laughs> เพราะว่าในความเป็นจริงเราก็อาจจะไม่ได้ใช้เยอะขนาดนั้น แล้วก็อันนี้ก็ชอบเป็นพิเศษเพราะเป็นสีฟ้าเนาะ แล้วก็มันก็เป็นแบบสีผสมเนี่ย เวลา แต้มลงไปเงี้ย มันก็จะได้ มีลายอะไรอย่างเงี้ยเพิ่ม จริงๆเขายี่ห้อนี้ถ้าจำไม่ผิดเขาน่าจะมีแบบตัวปั๊มที่มันเป็นปั๊มตายางด้วยอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ที่มันเป็นยางๆ แล้วก็แปะบน แผ่นอะคริลิกอ่ะ นั่นแหละนี่ก็คือตัวปั๊มที่เราซื้อมาไม่ได้ซื้อเยอะ เพราะว่า ตอนซื้อมาคิดอยู่ว่าจะเก็บยังไง เพราะว่ากล่องที่ซื้อมา มันเต็มแล้ว มันไม่มีที่จะใส่แล้ว ดังนั้นน่ะ เราต้องหาบ้านใหม่ให้ไอ้พวกนี้อยู่ ซึ่งก็เอาจริงนะ มันจะพอหรือเปล่าไม่รู้ นั่นแหละ ดังนั้นก็คือเราสุดท้ายเราต้องหาบ้าน อุ๊ย พอด้วยอ่ะ แล้วก็อันนี้อาจจะต้องเอาออก แล้วก็หาที่เก็บใหม่ แล้วก็อันนี้ใส่เข้าไป อ้าว อย่างนี้ก็มีพื้นที่ว่างสิ ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่นะ ไม่ใช่ โอเค ก็ อันนี้ก็คือ ทุกอย่างที่เราซื้อมานะคะ เผื่อเก็บไว้ จาก ร้านเครื่องเขียน ที่อันนี้เป็นเซไกโด ลอฟ เซไกโด ลอฟ จบแล้ว ตัวปั๊มหมดเท่านี้ ต่อไปก็จะเป็นสติกเกอร์นะคะ ที่เราซื้อมาทั้งหมดนี้ ส่วนใหญ่เราได้มาจาก LOFT แล้วก็ มีบางส่วนที่ได้มาจากร้านเซไกโด แล้วก็บางส่วนจาก ซานริโอ แต่เหมือนจะได้ที่คิตตี้แลนด์ ไม่ใช่ที่ซานริโอเนาะ โอเค เราเริ่มรีวิวกันเลยดีกว่า อันนี้ก็คือคิต้า อันนี้เป็นยี่ห้อที่เราอยากได้มานานแล้ว เพราะว่ามันมีหน้าตาคล้ายกับ จริงๆมันเป็นเหมือน WashiTape ที่ถูกหั่นเป็นชิ้น แล้วเราก็แค่ฉีกไปใช้ ถูกตัดไว้เรียบร้อยแล้ว น่ารักมากเลย นี่ก็คือเอาไปเสียบกับไดอารี่ได้ด้วยนะคะ เอาไว้ติดภาพติดโน้ตติดอะไรได้หมดเลย ก็จะได้ใช้กับ โน้ตที่เราซื้อมาหลายๆอันเหมือนกัน ลายน่ารักมาก สวยมาก ถัดไปก็เป็นของที่ได้มาจากร้าน เซไกโด อันนี้เห็นตั้งแต่รอบที่แล้วแหละ แล้วก็รู้สึกว่า อุ้ย สีมันน่ารักมากเลย แต่ว่าไม่รู้ตอนแรกอะไม่รู้จะเอาไปทำอะไร ก็ แบบชอบดีไซน์เขามาก เพราะมันเป็นเหมือนแบบแผ่นพาเลตสี แล้วก็ติดติดติด แต่เราเห็นอะ ยูทูบเบอร์ต่างชาติเขาชอบใช้กัน ก็แบบติดไป แล้วก็อาจจะติดดอกไม้ ติดอะไรอย่างเงี้ย มันก็น่ารักดี หรือว่าจริงๆถ้าตามที่เขานั่นเนาะ เขาก็จะให้ติดแบบวันที่ หรือเอาไว้ใช้ติดรูปภาพก็ได้ น่ารักมาก ก็เลือกสี จริงๆมันมีหลายสี แต่เราเลือกมา2สีที่เราคิดว่าเราจะได้ใช้แน่ๆนะคะ ถัดไปนี้ก็น่ารักเหมือนกัน มีคำว่าน่ารักกี่คำแล้ว <laughs> ก็คือเป็นสติกเกอร์ยี่ห้อเอมมี่นะคะ เราเข้าใจว่าน่าจะเป็นแบบศิลปินคนละคนกัน เพราะว่าลายเส้นไม่เหมือนกันเลยเนาะ ซึ่งเราก็ซื้อมา3แบบ อันนี้จริงๆก็คือมันมีหลายแบบมาก แต่เราซื้อมาเท่านี้เนาะ เดี๋ยวให้ดูทีละอันละกัน อันนี้นะคะก็ให้อารมณ์แบบผู้หญิงฟรุ้งฟริ้งนะคะ อยู่ในความฝันเนาะ Dreamy Girl แล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นเหมือนกับท่องเที่ยว เอาไว้เวลาเราไปเที่ยวคาเฟ่กับเพื่อนเนาะ ก็จะได้มีสติกเกอร์ที่ให้อารมณ์แบบนั้นมาแปะไว้ หันมาก็เหมือนกันแบบเที่ยวคาเฟ่ก็จะได้เอามาใช้เนาะ แต่ว่าด้วยขนาดของมันนะ ถ้าเดี๋ยวเราเอาเทียบให้ดูกับบูโจเล่มที่เราใช้อยู่ อันนี้คือ Traveler Journal Passport Size นะคะ ซึ่งดูขนาดมัน ดู คิดดูถ้าไปแปะลงไป ก็คือหายไปแล้ว เกิน 1/4 ของหน้าเรา ดังนั้นก็คือเรากะว่าสิ่งนี้เราจะเก็บไว้ใช้ตอนใช้สมุด TravelerNotebook เล่มใหม่ ซึ่งรอบใหม่นี้เราจะใช้เป็น regular size นะคะ ซึ่งอีกหลายเดือนนะคะ ทุกคนถ้าใครยังติดตามก็เดี๋ยวรอดูอีกทีนึงว่าจะได้ใช้ยังไงเนาะ ถัดมานะคะก็จะเป็นสติกเกอร์ซานริโอ เสียดายมาก อยากได้ My Melody มาก แต่มีแค่ปอมปอมปูริน ซินนามอนโรล แต่น้องก็น่ารักนะ แล้วก็มีน้องอะไรนะ ชื่อยาวๆจำชื่อไม่ได้ น้องหมาตัวนี้ที่เพื่อนเราก็ชอบเหมือนกัน ซึ่งสิ่งนี้ก็สามารถเอาไปใช้ในสมุด A6 ได้นะคะ นี่เอาไปสอดไว้ในปกสมุด A6 ได้ น่ารักมากเลยอ่ะ แล้วก็คือมันมีแบบ มีไอคอนเล็กๆ เอาไว้แบบแปะของขวัญ แปะว่าจะทำ journal อะไรเงี้ย ว่าจะได้ใช้ ส่วนใหญ่ไอ้พวกนี้นะ ถ้ามันเป็นไอคอนแบบเนี้ย เราอยากจะใช้มันกับเวลาทำ time blocking ใช่ แล้วก็ไปแปะตรง time blocking ตรงนั้น มันจะได้แบบเป็นตัวแทนอะไรบางอย่าง กิจกรรมบางอย่างในช่วงเวลานั้นเนาะ ถัดมา ยี่ห้อโปรดของเรานะคะ มิโดรินะคะทุกคน ชอบมาก แต่ว่าถ้าซื้อที่เมืองไทยอ่ะ ขายแพงมาก แบบแพง ก็เลยไปซื้อที่ญี่ปุ่น ซึ่งถามว่าก็ยังแพงอยู่ ก็หลักร้อยอยู่ เนี่ย อันนี้ซื้อที่เซไกโดะ 260 เยน แบบไม่คิดภาษี แต่น่ารักมาก คือเราอ่ะชอบสีฟ้า ชอบดวงดาวอะไรแบบนี้ แล้วคือมันดูสิ คงจะต้องมีสักเดือนหนึ่งที่มีธีมแบบท้องฟ้ายามกลางคืน การดูดาว โหราศาสตร์อะไรพวกนี้ ดาราศาสตร์สิ <laughs> ไม่ใช่โหราศาสตร์ นี่ก็อินเกิน แล้วก็ถัดไปก็จะเป็นรูปน้องแมวนะคะ อันนี้ก็เอาไว้ใช้แบบแปะ journal เนาะ ส่วนใหญ่ก็วิธีการใช้เขาก็จะเป็นประมาณนี้ แปะไว้ในแบบ สมุดหน้า monthly log เนาะ หรืออย่างนี้ก็ได้ ซึ่งจริงๆ monthly log แบบนี้กับ weekly log แบบนี้เราไม่เคยใช้เลย แต่ว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวเราก็มีวิธีใช้ของเราอีกทีหนึ่ง นี่ก็เป็นน้องหมี ของมิโดริเหมือนกัน น่ารักมากเลย อันนี้เป็นโยคะนะคะ ด้วยความที่ เราก็มีทำโยคะตอนเช้าเนาะ เราก็เลยซื้อมาเพราะรู้สึกมันก็เข้ากันกับ การที่เราอยากจะมีแบบทำ meditation นู่นนี่นั่น หรือการทำโยคะตอนเช้า เอามาแปะไว้ เป็นเหมือนแบบแปะตรง morning routine น่ารักมาก มีน้องช้างด้วย แต่น้องช้างเนี่ยยังไม่คิดไม่ออกว่าจะไปใช้ทำอะไร เดี๋ยวค่อยดูอีกทีหนึ่ง แล้วก็นี้ โอ้ย เห็นแล้วหิวมากเลย อยากไปคาเฟ่ ก็คือแบบ มัน so minimal มาก แล้วก็มีอะไรที่เกี่ยวกับ journal เกี่ยวกับกาแฟ ของหวานที่เราชอบครัวซองงี้ ก็คือมีแต่ของรวมของที่เราชอบเนาะ ซึ่งอันนี้ก็เอาไว้ตกแต่ง journal ได้นะคะ เขาก็จะมีวิธีไอเดียให้ว่าเราอยากตกแต่งยังไง นี่ก็เหมือนกัน นี่ก็รวมของที่เราชอบเนาะ ก็คือเป็นของที่เราเสียตังค์ให้เยอะที่สุดในชีวิตแล้ว ก็คือเครื่องเขียนนะคะ <laughs> ซึ่งเขาก็จะแบบมีตัวอย่างให้ว่าเราอยากจะแปะตามยังไงบ้างเนาะ จริงๆมันมี2แผ่นนะทุกคน เมื่อกี้เราก็ไม่ได้โชว์ให้ดู มันซ่อนอยู่ข้างหลังเนาะ นี่ก็ดอกไม้ เป็นธีมที่แบบหวานแหวว น่ารัก นี่ก็คนอีกแล้ว เรารู้สึกว่าเวลาแบบทำ แปะสติกเกอร์รูปคนมันก็สื่อถึงแบบกิจกรรมที่เราทำในวันนั้นให้ feeling อะไรบางอย่างเนี่ย บางครั้งเราแปะแต่สิ่งของมันก็นึกไม่ออกว่าวันนั้นมันเป็นประมาณไหนเนาะ นี่ก็คนเหมือนกัน นี่ก็จะเป็นแบบสไตล์ปีนเขาท่องเที่ยว ซึ่ง ไม่มีอยู่จริง <laughs> หมายถึงว่า เราไม่ใช่สายปีนเขา ดังนั้นก็ จะได้ใช้แหละในกรณีท่องเที่ยวเนาะ แต่เดี๋ยวดูกันอีกทีหนึ่ง โอเค ผ่านไปแล้ว 5 ยี่ห้อเหลืออีก 5 ยี่ห้อ ถัดมาเราก็ไม่รู้หรอกว่าอันนี้ยี่ห้ออะไร ใครอ่านญี่ปุ่นออกนะคะ โมอะโมอะหรือเปล่า ไม่รู้ <laughs> ยังไม่คล่อง โอเค ก็คือ อันนี้ก็จะเป็นลายน้องแมวเหมียว แพ้เพราะว่าเป็นแมว ซื้อมาเพราะแมวล้วนๆ ไม่ใช่อะไรเลย อันนี้ก็เอาไว้ติด journal ได้ ก็ทำเป็นธีมได้เนาะ นก ก็คือคนญี่ปุ่นอ่ะเขาชอบพวกนกกระจิบนกกระจาบมากเลยเนาะ แล้วแบบพอเขาเอามาทำเป็น character แล้ว มันดู ปุ๊กปิ๊กน่ารักมากอะ อธิบายไม่ถูก แต่เขาน่าจะเห็นนกในเวอร์ชั่นที่แบบอยู่ในหน้าหนาวอะ นกบ้านเรามันจะรีบๆไม่พองขนใช่ไหม มันจะไม่กลมๆอย่างนี้ <laughs> แล้วก็น้องแมวอีกแล้ว น่ารักมากเลยอ่ะทุกคนดูสิ ชอบมากเลยอ่ะ ทำยังไงดีอยากใช้แล้ว แต่ยังนึกไม่ออกว่าจะใช้กับอะไร โอเค อ่ะ ไปต่อ ต่อไปเป็นสติกเกอร์แบบเป็นธีมเนาะ นี่ก็มีคำพูดด้วย ซึ่งชอบมาก ยี่ห้อนี้เราซื้อมา 5 แผ่นเลยเหรอ โอ้ อันนี้ก็จะเป็น relax and nice day นะคะ เป็นวันที่ดี น่าสนใจ เอาไว้ใช้เป็นแบบธีมของวันได้ อุ๊ย อันนี้ดูแบบคริสต์มาสนิดนึงเนาะ มีสีแดงสีเขียว Have a peaceful mind อุ๊ย หรือเราใช้สิ่งนี้เป็นธีมในเดือนธันวาดี น่าสนใจ เดี๋ยวรอดูกันว่าจะได้ใช้ไหม ข้างหลังไม่มีอะไร โอเค อันนี้ให้ความรู้สึกแบบหน้าหนาว อากาศเย็น คงจะได้ใช้ปีหน้า ไม่รู้ปีหน้าจะหนาวแบบปีนี้หรือเปล่า อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ก็โคซี่มากๆเหมือนกัน เป็นน้องแมวแล้วก็พวกไหมพรมทั้งหลายนะคะ อุ๊ย อันนี้สวย ไม่รู้เมื่อไหร่รู้สึกว่าเริ่มชอบสีเหลือง พอๆกับสีฟ้าแล้ว เพราะว่ามันมาอยู่คู่กันแล้วมันน่ารักดูสิ สีฟ้าสีเหลือง แล้วก็แบบให้ความรู้สึกสดใสเนาะ เวลาเห็นสีเหลืองมันจะมีความ เฟรชบางอย่าง อันนี้ก็น่ารัก อันเดิม <laughs> ดูไปดูมาแล้วก็จำไม่ได้ว่าเราซื้ออะไรมาบ้าง แต่ก็น่ารักไปหมดเลย ถัดมา ของน่าจะชื่อยี่ห้อนะ สนักรูม ค่ะ นี่ก็เน้นของกิน กับน้องแมวอีกแล้ว ให้ดู อันนี้น้องหมาคอกี้ น่ารักจังเลย แล้วก็ของกินเนาะ น้องหมาอีกแล้ว จริงๆแบรนด์นี้น้องหมาเยอะนะ แต่ซื้อมาเพราะว่า ลายเส้นสวยชอบ มันดูอาร์ตดี โอเค จะหมดแล้วทุกคน อันนี้ซื้อมาแผ่นเดียว เพราะว่าอันอื่นมันเป็นแบบสัตว์ตัวอื่น ซึ่งเราไม่ได้ชอบสัตว์ตัวอื่นเนาะ เราชอบน้องแมว เราก็เลยซื้อเฉพาะอันที่เป็นน้องแมว คิ้วมากเลย ก็กะว่าจะเอาไปติด อะไรไม่รู้ เดี๋ยวดูก่อน <laughs> แต่สิ่งนี้น่าจะไทนี่สติกเกอร์ทั้งหลายเนี่ยน่าจะเอามาใช้ในสมุดเล่มเก่าได้ สมุดเล่มปัจจุบันได้ ถัดมาก็อันนี้ก็ Juicy Life Sticker นี่ก็น่ารักเป็นธีม ไว้เวลาท่องเที่ยวหรือเวลาแบบตามธีมต่างๆ อันนี้ก็เป็นธีมแบบท่องเที่ยวนะคะ น่ารักดีแฮะ แล้วก็เป็นธีมของกินเหรอ อ๋อ ของกินของหวานทั้งหลายนะคะ มีแอปเปิลด้วย ไม่มีเค้กแครอทด้วย พอได้มานั่งดูแล้วก็แบบเราก็ ไม่ได้ทันได้พิจารณาเนาะ เพราะว่าตอนซื้อที่ LOFT ตอนซื้อสติกเกอร์ที่ LOFT อะ ก็คือมีเวลาเดินอีกไม่ถึง 20 นาที บวกจ่ายตังค์ เพราะว่านัดเพื่อนไว้ที่โตเกียวสเตชัน เราก็ต้องรีบทำเวลา <laughs> ก็เลยอะไรที่รู้สึกว่ามันใช่ มันก็จะเด้งออกมา อะไรที่รู้สึกว่าแบบมองแล้วก็แบบลังเลลังเล แล้วก็ตัดทิ้งเลยอย่างเงี้ย เราก็เลยได้มาแค่เท่านี้นะคะทุกคน ถ้ามีเวลาพินิจพิจารณามากกว่านี้อาจจะซื้อมาเยอะกว่านี้ วันนี้เป็นตอนเช้า คือตัดสินใจซื้อมาเพราะว่าแบบอาหารเช้าเป็นอาหารที่เราชอบ พวกบรันช์อะไรเงี้ยชอบกินมาก ก็ stationery นะคะ แน่นอน อะไรที่มีเกี่ยวกับเครื่องเขียนเนี่ยเราหยิบมาทุกอัน แล้วก็แน่นอนกาแฟเหมือนกัน <laughs> เครื่องเขียนกับกาแฟเนี่ยไม่ได้เลยนะ ต้องมีติดไว้ โอเค แล้วอันนี้ก็คือสติกเกอร์ทั้งหมดที่เราซื้อมานะคะ เย่ แล้วก็ก่อนกลับ เราก็ได้แวะกินกาแฟที่สนามบินด้วยนาริตะเนาะ แล้วก็ไปแวะทูลี่ส ซึ่งก็ได้สติกเกอร์มาอีกเช่นกัน ซึ่งน่ารักมากดูสิ เดี๋ยวจะเอามาใช้ในคริสต์มาสปีนี้แหละ โอเค แล้วก็นี่คือทั้งหมดที่เราได้มาจากญี่ปุ่น เย่
จริงๆ ยังมีถุงของ Traveler's Factory อีกหนึ่งถุงที่ยังไม่ได้แกะเลย เดี๋ยวรอดูกันว่าจะได้ลงเมื่อไหร่ เพราะของข้างในคือต้องใช้เวลามากในการแกะให้ทุกคนดูนะคะ ขอเก็บไว้เป็นเซอร์ไพรส์ ถ้าทุกคนชอบคลิปแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือว่าจะให้กำลังใจเราผ่าน Super Thanks กันก็ได้นะคะ แล้วมาร่วมเดินทางไปกับเส้นทางการจดบันทึกกับ Aim A Journal Journey อีกครั้งนะคะ สวัสดีค่ะ